สวัสดีค่ะแบ๊วทำคลิปไปเรื่อยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะพาพี่ๆไป ชม ป่าแล้วก็ ดูแม่เราเก็บผักบุ้งนะคะแล้วเนี่ยดูแม่เก็บผักบุ้งแถวนี้นะ แต่ในบ่อนะมันก็รกมากๆเลยนะแล้วก็จะไปหาลุงเลี้ยงวัวนะ เราก็จะเอาพวกน้ำขนมไปให้ลุงเขานะคะ อันนี้ไปให้ลุงครั้งแรกนะ เพิ่งเห็นลุงตอนทำคลิปเมื่อวานนะคะ อันนี้ก็เลย เราก็เลยจะเอาของไปให้ลุงนะ เอาพวกน้ำขนมอะไรพวกเนี้ย ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังก็ขอให้พี่ๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ ไปค่ะพี่ๆมาขั้นตอนแรกก็ต้องขึ้นเนินกันเลยนะคะ นี่นะเดี๋ยวขอดูทางตรงนี้ก่อนนะคะ ในป่านี้ก็ หนาวเอาเรื่องนะคะพี่ หนาวอยู่นะ อันนี้ก็เป็นเนินแบบลึกลงไปเลยนะคะพี่ๆไม่เคยมาทางนี้เลยนะ ทางไหนที่ไม่เคยก็จะถ่ายให้พี่ๆดู ทางนี้ไม่เคยนะก็เลยจะถ่ายให้พี่ๆดูในวันนี้ เดี๋ยวนึงดูทางก่อนเราไม่ได้มาสำรวจไว้ตั้งแต่แรกนะคะ เลยไม่ค่อยถูกนะ
ตรงนี้มันจะเคยเป็นบ่อน้ำเก่าอะ
ใช่ค่ะ ใช่บ่อน้ำเก่ามันเป็นที่แบบ สัตว์เคยอยู่อ่ะ พวกสัตว์ป่า มีพวกหมูป่าอะไรพวกเนี้ย เก้งกวางอะไรเงี้ยมันชอบอยู่ในหุบอย่างเงี้ย
ผมกลัวลงไม่ได้
ระวังล้ม
เดี๋ยวจะถือให้แม่ก็ไม่ได้
วันนี้เราก็ไม่ได้มาคนเดียวนะคะเราก็
ใครมาทางนี้ลงเข้าไม่ได้
มากับญาตินะแล้วก็มากับแม่นะแต่แม่เดินลงมาไม่ค่อยได้นะ แล้วก็มากับหมานะ มาคู่ใจตัวเดิม แต่พรุ่งนี้ จะไป ถ่ายคลิปคนเดียวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะพี่ๆ คนหนึ่งนะ
หาทางไม่เจอ
ใช่เพราะมันรกมากๆเลยนะคะ
เราจะไปเดินคุณลุงเลี้ยงวัวค่ะ ไปหา
ใช่ ไปหาคุณลุงเลี้ยงวัวก็แบบ ต้องมาทางแถวๆพวกนี้นะคะพี่ เมื่อวานเราน่าจะ เข้าไปลึกอยู่นะคะ เมื่อวาน ที่เจอพราหมณ์นั่งสมาธิอะค่ะ เจอพราหมณ์นั่งสมาธิอยู่ตรงศาลา หลังหนึ่ง
เนี่ย
อันนั้นคือลูกอะไร อันนี้คือลูกอะไรคะพี่ๆเดี๋ยวจะพาพี่ๆไปดูนะคะ เดิน เดินก็ต้องเดินดีๆนะคะพี่ๆหนามแทงนิ้วเลยนะ เนี่ย <laughs> ดู
ลูกอะไรนี่พี่ๆคอมเมนต์มาค่ะ
เจ็บ นี่อันนี้คือลูกอะไรคะพี่ๆคอมเมนต์มานะคอมเมนต์มาได้นะคะ
นู่นบัวยอดนุ่นลุงมาเยอะมาก
ใช่ ลองซูมให้พี่ๆดูบนยอด
ปีนี้ต้องใส่ฝนจะต่อตรงปลายปีอ่ะ
ถ้าอันนี้ขึ้นฝนจะตกอะแม่
อันนี้ทั้งคือทางต้นนี้ เมื่อฝนจะตก
ทางด้านล่างๆอะนะ
เออ เออใช่
เหมือนฝนจะตกตอนปลายปี
ใช่ โต๊ะปี
ต้นปี
แล้วก็คือเยอะทำแล้วก็ปลาย
ปลายปี
ปี
อ๋อ
และข้างบนนู้นลูกเยอะมาก
น่าจะปลายปีนะแม่เพราะมันข้างบนเยอะมาก
นี่ ปลายปี ใช่ โต๊ะปีปลายปีอันนี้ลูกมันไม่ค่อยมีตรงโต๊ะมัน
ใช่
อยู่ตรงยอนู่นน่ะ
แล้วอันนี้กินได้ไหมแม่
แต่มันก็กินได้นะ กินได้เพราะสับป่ากินกันเพราะเนี้ย
เจ็บยังไม่หายเลยนะคะพี่ ไม่ค่อยกล้าเช็คเท่าไหร่
เพราะไอ้แห้งเพราะกันลูกกันลอกกินกันละ
น้ำแทงเมื่อกี้ตอนเดินเข้าป่านะคะ อันนี้ เป็นบอระเพ็ดหรือเปล่า ใช่ไหมแม่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม คล้ายๆเลยอ่ะ
แต่มันคล้ายๆนะ
ใช่คล้ายๆ เข้าป่าก็ต้องดู ให้ดีนะคะ ว่าต้นไหนกินได้กินไม่ได้นะ ถ้ากินมั่วอาจทำให้เสียชีวิตได้นะคะพี่ ขึ้นทางนี้ก็ได้นะ ขึ้นเนินอีกแล้วนะคะพี่ๆดู เนินนะ ขึ้นอีกแล้วแม่ขึ้นได้ไหม ต้องถามแม่นะคะว่าแม่ขึ้นได้หรือเปล่า แต่นินนี้ขึ้นไปแล้วนะคะ
คุยได้ไหม
ใช่ แม่ขึ้นได้หรือเปล่า
แม่ก็คุยได้ค่ะ
โอเคค่ะ แม่ขึ้นทางหนูง่ายกว่านะ
ทำได้ง่ายกว่า
โอเคทางหนูแบบมีบันไดนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
แม่หลุย
อุ้ย อุ้ยแบบ
แม่จำไม่ได้
ไหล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 
โห
ไหล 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 เอานี่ไปก่อน เอานี่อันนี้ไปก่อน แม่การจับต้นไม้
ไม่หนูจับต้นไหนไปจับต้นหนาม
ไหลไหลไหล โอ้ย
ไม่ บอกแล้วให้ขึ้นทางลูก
ไป อุ้ย
จับโดนต้นหนามนะ หรือว่าเราจะได้ลงนรกนะพี่
ต้นอะไรวะเนี่ย
เหมือนต้นนิ้วแต่ไม่ใช่ ต้นนิ้ว หรือเปล่า แต่หนามมันก็เหมือนเหลือเกิน นี่จับโดนหนามคำดีๆ คำดูดีๆนะจ๊ะ เอาแม่เจอมีดไม่ได้นะ อันนี้คือ ต้นไม้ใหญ่ที่ล้มนะคะพี่ๆน่าจะนานอยู่นะ ต้นไม้ใหญ่อย่างเงี้ย ต้นเนี้ย
อันนี้เมื่อง่ายมากกับตีเลย
ใช่
นะ
แต่ต้นเนี้ยดูทรง
เนี่ย
เหมือนมันจะไม่ค่อยมีชีวิตรอดแล้วนะ แต่มันก็ยังยืนต้นนะ เขาเรียกว่าต้นไม้ยืนต้นตายแน่ ต้นไม้ยืนต้นตายนะคะพี่ๆยืนยังแข็งแกร่ง มาป่ารอบนี้ก็โดนหนามแทงไปได้สเต็ปอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะ ให้พี่ๆดูไอ้หุบที่เราเพิ่งขึ้นมาเมื่อกี้นะคะ จะเดินไปดูกัน นี่นะคะพี่ๆไอ้หุบเมื่อกี้ ลึกเอาเรื่องอยู่นะ ขึ้นยากอยู่นะ เป็นแบบเป็นสไลเดอร์ได้เลยนะ สูงมาก เดินไหลลงไปนะ เดี๋ยวไปเดินชมเรื่อยๆ เพราะว่าหนูเนี่ยชอบเป็นคนแบบเดินป่าตั้งแต่เด็กเลยนะพี่ ชอบเป็นคนเดินป่านะ นี่นะคะพี่ๆเราจะไปดูลุงเลี้ยงวัวนะว่าอยู่หรือเปล่าเราเดินไปอีกนิดนึงก็ใกล้ถึงแล้วนะ อันนี้เราก็แบบ อ้อมป่าก็ไกลอยู่นะคะพี่ๆแบบ ป่าหนามากโดนน้ำแทงไปเยอะแล้วนะ อันนี้เราจะไปดูกันว่าลุงเลี้ยงวัวอยู่หรือเปล่า
เนาะบ้านไดลิงเยอะแยะเลย
นี่บันไดลิงเยอะ
ไปถ่ายดิ
เยอะมากเลยนะคะแถวนี้ ดูแถวนี้ร่มเย็นมากๆเลยนะคะ
จะอยู่ไป
มีต้นไม้ใหญ่อย่างเยอะอะ แต่เราจะต้องข้ามรั้วไปเขตเขานะ ไปได้หรือเปล่าแม่
ได้มากเราไปลุงก็อยู่ที่กระตอตอนไหนนะ
กระต๊อบนั้น
เขาบอกว่าอยู่ที่กระตอเนี้ย
กระต๊อบนั้นหรือเปล่า
ลองไปดู
โอเคเราจะลองไปดูคุณลุงนะคะว่าอยู่หรือเปล่า ติดกางเกง ติดกางเกง
ตัวเราอะ และด้วยสิ
กระเป๋า กระเป๋า
ป้าก็จะติ
พูดเล่นเลย
ข้างล่างก็ติ
โอเค โอ้
ต้นไม้ใหญ่มากเลยว่ะ
ใช่
เนี่ย
แถวเนี้ยมีแต่ต้นไม้สูงๆเลยนะคะพี่ๆในป่าของแท้มีแต่ต้นไม้เยอะๆใหญ่ๆด้วย
ลองไปเรียกคุณหลูได้อยู่ไหมคะ
ดูทรง
เหมือนไม่อยู่นะ อยู่
หรือว่าเขากลับบ้านอะไร
พ่อ เขาไปเลี้ยงวัวอยู่ข้างล่างนู้นหรือเปล่า
เอออยู่นู่นน่ะ ยังอยู่ข้างห้วยอยู่อะไรเนี่ย
ใช่ ถ้า เดี๋ยวเราจะรอลุงที่นี่นะถ้าเกิดลุงเดินขึ้นมาเดี๋ยวเราถ่ายพี่ๆดูอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่นะคะคุณลุงเขาก็กลับมาแล้วนะคะพี่ๆ เดี๋ยวเราก็จะให้น้ำแล้วก็ขนมลุงนะ
กูดองยออังกูเนี่ย ไม่ถ่าย ไม่ต้องถ่ายทางนี้นะ
ตัวกูคุณน้องเลย
โยกูดองอดที่
อ่ะ อ่ะ ดูบ้านคุณลุงด้วยอะไรจะนั่งคุย
กูดองอยู่อดที่
เออทุก
อดที่อังกู โอเค
กูน้องเลย
นี่นะเราก็จะพาพี่ๆ ดูกระต๊อบที่
ที่นี่ชอบใจเลย
ลุงเขาอยู่นะ ไม่ใครได้หรอยายเด็กก็พวก
อืม
ยายเด็ก
นั่นเลย
ถ่ายทองนะวิดีโอนะ
อืม
ดูอันนี้คือบันไดขึ้นนะคะอันนี้ไม่ต้องสร้างเยอะเลยนะคะพี่ๆเป็นหินเลยนะ แต่เราจะไม่ขึ้นไปนั่งนะคะ
我
เอ้ยท้าด่าพูดดอง
เพราะว่ามันไปล่วงเกินที่เขานะคะมันเป็นที่นอนของเขานะ
你跳了，跳
ก้อน
ถ้าใคร
了。
หินจริงๆนะไม่ใช่ก้อนหิน
ใช่นี่ ก้อนหินเป็นก้อนหินอันนี้
อ่ะ
มันเขาทำบันไดนะคะบันไดขึ้นนะคะ
ไม่เป็นไรอย่าคุยเพลินนี่
ปกติเขาจะเก็บบันไดไว้ตรงนี้นะคะพี่
พี่บ่อยนี่นั่งช่วย
对呀，
เฮ้ยอ่ะ
ๆตอนที่
มึงไปคุยไหนได้อย่าคุยเพลินนี่
ออกไปเลี้ยงวัวนะก็จะเก็บบันไดไว้ตรงนี้แต่ถ้าแบบเวลาขึ้นนอนเขาก็จะเอาบันไดมาตรงนี้
我要那么的样子。
อ่ะ
นะ แต่เนี่ยวัวนะเขาเลี้ยงแบบอิสระเลยนะคะพี่ๆแบบ ในป่าใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะเขาเลี้ยงปล่อยแต่ว่ามีรั้วกั้นไว้นะคะแต่ว่ามันใหญ่มากๆเลยนะ เป็นรั้วอิสระนะคะพี่ๆ
เอาแค่นี้เลยนะ
ชม ดูนะ
เลยมันละหมอว่าบุ้ย
พุ่งจะเอาฟางให้วัวกินใช่ปะ
แกไอ้เท่ดี
ลูกก็ไปเอาให้สิ
นี่นี่เต๋อ
ลูกไปช่วยดูสิ ไปยกไป
ลงพี่แบ๊ว
เรา จะไปช่วยยกฟางนะคะ
มอคุยซ่องแล้วเอาซ่องแล้วเข้าไป
เมื่อสวยเนาะ
มาแล้ว
เออแล้ว
นี่
อ๋อเอาแค่ร่องเดียวใช่ป่ะ
อืม น้องยังเลย
เอาแค่
ลูกยกพูดได้ไหม
ก้อนเดียวนะคะพี่ พูดทื่อไว้เปล่า มาเฮีย ยกลงไปเหรอ
อืมใครยังก็จะค่อย
อ๋อนี่ผู้เขาจะเก็บไว้ข้างๆนี้นะคะ
อืม
วางไว้ข้างล่างเหรอพ่อ
อืม
นั่นนึงข้างบน
เอ้ยใครยังเบ้า
โอเค
เฮ้ย
รอก่อนนะ ไล่วัวก็ต้องมีเสียงดังๆนะคะไม่งั้นมันไม่กลัวนะ มันต้องมีเสียงดัง
เฮ้ย
ๆทำเสียงเบาๆมันไม่ไปนะพี่ๆมันต้องทำเสียงดังๆอยู่แล้ว
ก็เลยเฮ้ย
ถ้าเกิด
เอาลูกเอาไปช่วยปู่ยง
อย่าทำแม่
เยอะสามมือ
อย่าตามแม่ใช่ไหม
พี่แบ๊วกลัววัวนะเลยไม่กล้าช่วย
กลัวมันจะมาข่วนนะคะพี่ๆกลัวแบบมันเอาใช้เท้าอ่ะแบบเตะเราไปไกลเลยนะคะ เท้ามันก็ไม่ใช่เล็กๆนะคะ แถมมันก็แรงเยอะกว่าเราพันเท่าเลยนะคะพี่ๆ เนาะ ไว้
咱们说刚才把那说的弄，
เองก็พูดก็ได้
我把他当，
อืม
ใช่ครับ
没俺也那。
นี่นะคะพี่ๆเราก็จะถ่ายชมบรรยากาศนะคะ ในแบบพวกคอกวัวนะ ถ่ายชมบรรยากาศเฉยๆนะคะ วัวก็แย่งกันกินฟางนะคะพี่ๆโอเคโอเค
ไม่กล้าเข้าใกล้เดี๋ยวโดน
เรากลัวแบบกลัวอยู่นะคะ ถ้ามันวิ่งมาหาเราเราจะกระโดดเข้าไปในไปหาฟางเลยนะคะพี่ๆเพราะมันสูงที่สุดแล้ว
你个楼那么个样让我标。
แยกฟางนะคะ โอเค พุ่งเขาก็ทำจนชินแล้วนะคะพี่ๆ
เดี๋ยวเรา
ถ้าเขาบอกถ้าแบบเขาไม่แยก ถ้าไม่แยกแบบ ให้เป็นกลุ่มๆนะ มันก็จะแย่งกันนะคะพี่ๆมันจะลุมกัน มันก็เลยไม่ได้นะคะ เขาก็เลยแบบต้องแยกกันนะ แม่ทำไหมอ่ะ
哦
โอ้พี่ชนะเอานี่เหรอ
哦哦哦。
อ๋อ อันนี้บัวกินหญ้านะคะ เราไม่กล้าจับมันสักเท่าไหร่นะ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะพี่ๆเพราะว่าเราเนี่ย จะกลับแล้วนะ มันก็เริ่มมืดแล้วนะพี่ๆ อันนี้เรามาหาคุณลุงแบบ พุ่งเขาช่วงเย็นแล้วนะเราก็จะกลับนะพี่ๆ เนี่ย เรามาให้พวกน้ำกับขนมเขาเสร็จแล้วนะเราก็จะกลับนะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ ถึงใครไม่ชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย